เอาเลยครับพี่เอาเลยครับพี่สวยครับพี่สวย เฮ้ย
คาเมโฮ
พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นไรกูมีเคียวอ่ะกูมั่นใจด้วยมึงตายก่อนกูอ่ะ
กูก็มีเคียวเหมือนกัน
กูออกเกาะเกิดด้วยเอาดิ
กูก็ออกก่อนกันไอ้ไปกับกูนี่แหละมึง
มึงก็ไปกับกูได้แหละ อ่าไหนเองมาเจอพี่เลนละเลนบนก่อน
ไม่ผมไม่ได้เจอกับพี่หรอก
ก็มาเจอกันให้มันรู้รู้กันไปเลย
อ่ะพี่เอ้าผมดึงให้แล้วผมมีประโยชน์แค่นั้นแหละ
ฟับ ฟับ
เนี่ยพี่บอกมาเรียนบนผมไม่เห็นจะเจอใครเลย
ลงสายยูวูบได้เลยเล็ก ถ้าคนเล็กลงสายยูนี่วูบได้เลย
ก็ไม่เห็นจะเจอใครเลย
เกาะสายุไว้ไอ้อะไอ้เหี้ย
อะไรวูบอะไร วูบอะไรก่อนวูบอะไรก่อนน้อง
พี่ตาโยพี่ตาโย
น้องเอาแต่พูดอ่ะ
มาพี่ไป
น้องมันดีแต่พูดมาดิ
ยังไม่สี่นะคุณฟิล์มระวังด้วยเรายังไม่สี่
ผมอยากเจอว่ะอยากเจอนาตายาว่ะ นาตายาหรอ นาตายาหรอ
ยังไม่สี่บอกแล้ว
นาตายาหรอ
ทำไม่ได้พี่ผมไม่มีอันติพี่
ยังไม่สี่ยังเอาเขาไม่อยู่
โอ้ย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 แก๊กระเบิดโคตรแรงแต่ไม่ได้เลือดเหลือเยอะอยู่น่าจะฆ่าแล้วสักคนสองคนแล้ววะไอ้แก่
พี่ลาก
เพราะสี่
มึงมึง
กง
สายุ
อะไรนะพี่ได้เดี๋ยวรอเวลสี่พี่
สี่ก็จะเป็นนี้แหละ
กลัวจังเลยอ่ะ กลัวแล้วสิ
เฮ้ยพี่หวั่นใจจังเลยอ่ะพี
กลั่วนาตายาว่าสีจังเลยครับพี่
เฮ้ย
กับพี่กับพี่อ่ะ
พี่คนสำคัญเลยพี่
เตมันลู
เพราะอะไรอ่ะ
เอาดิพี่เอาดิเอาดิเออมา
ไม่เป็นไรคุณแน็กเดี๋ยวผมแบกเองเนาะพอดีว่าผมตึง
ว้า
โอ้ยดึงให้มันโดนโดนหน่อยเนาะ
เออย่า
โซ่ก็มีตั้งหลายอัน
ไม่ใช่ว่าเขาอยู่นี่พี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
คุณฟิล์มสตาร์คุณ
ฟับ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 
สวยพี่สวยพี่ เอออยู่
คุณแอ็กผมจะใช้ skill สอง stun ให้คุณแอ็กต้องใส่ให้ตาย
โอเคครับ
สวยสวยสวยไม่ได้ตึงคุณแอ็กจัด
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
เก็บเลยแก้ไก่อะไอ้แก้ไก่อะมันเหมือนลูกเจี๊ยบอะลูกเจี๊ยบ
พี่นะ
อยู่ไหนก็ได้อย่าหนีดิ
อยู่เดี๋ยวไปครับพี่
เจอกันแล้วคุณฟิล์มดีกว่าถือคติไปด้วยกันไปได้ไกล
ฮ่าคติอะไร
อุ้ย ปึ๊บ เฮ้ย
โอ้ดีแล้วขอบคุณที่ช่วยผลักเนาะขอบคุณที่ช่วยผลักเนาะ
นี่ไงนี่ไงขอบคุณอะไรขอบคุณอะไรนี่ไงข้างหลัง
คุณแอ็กแผนที่เราคุย
ตรงเลยพี่ย่า
พี่ฮะ
กันไว้อันไหนอะผมสตันคุณแอ็กเก็บ
ผมโดนเสียทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ตอนนี้ผมโดนเก็บ
ตุ๊บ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 นี่
คุณแอ็กจะเข้าไปทำไมคุณอย่ารวมกันสิ
รวมกัน
เราอยู่
คุณจะรวม
เราอยู่
ด้วยกัน
กันทำไม
ไงพี
ไงล่ะพี่
เขาเรียกว่า
่
สตันให้ก่อน
สามัค
วิถีของคนขี้ขาด
ทีมรวบ
สามัคคี
อยู่กันเป็นฝูงฝูงอ่ะ
พี่ เลย
โอ
ใน้ในใน TikTok ก็เหรอพี่พวกผมเป็นแกะไงพี่เลยต้องอยู่กันเป็นฝูงๆอ่ะ
วิถีของคนขี้ขาด เอาจริงแล้วนะรอบนี้รอบนี้อย่าร้องนะถ้าพี่เกิดไปแล้วแล้วฆ่าใครตายพี่ขออภัยเลย
โอ้ยโอ้ย ฮะ
โอ้ยผมโดนอันตีอีกแล้ว
ตีใครอ่ะ
เอาหน่อยพี่
เดี๋ยวผมเคลียร์เองโอ้ยแล้วยังโอ้ยโอ้ยละนอ
ตีผม
อคนบ้านเฮา
นั่นนี่ผมมันไม่มีท่าดูดนี่ว่ะพี่แต่มันดูดเลยอ่ะแบบเดินไปไหนกันได้มันก็ดูดให้
นี่
เกือบตาย
เกือบเกือบไปแล้วเมื่อกี้
ตูดเลือดไม่แรงเลยวะ
เยอะระวังนะเราพุ่งปัก
ได้เลยพี่หนูจะอยู่กับพวกพี่ๆนี่แหละ
ระวังไว้ระวังตัวด้วย
ระวังไว้จะตายไม่รู้ตัวตออายอที่แปลว่าตายอ่ะ
เออ
ไหนหดหัวกันอยู่ไหนหมดวะ
อยู่ในใจครับมาดิ
อย่าหนีกันดิ
พี่พี่พี่
เอ้ยนาตายาไม่ต้องลงมาเนาะไม่ได้อยากเจอ
อะไร
มาเป็นแก๊งเลยอ่า
ได้ปะ
สตัน
มาดิพี่ไม่ไม่ ตัวละครตัวละครผมมันไม่มีต้าดูดพี่แต่กดอันตีแล้วมันคือดูดเลยมันไม่เห็น นะฮะ
เลือกมาเพื่อโดดยำ
คุณเน็กคือได้เลนกลางครับคุณเลนกลางครับคุณเน็กคุณได้เลนกลางครับบ้านแตกครับบ้านแตก
พี่เชื่อหน่อยครับพี่ เรื่องหน่อยครับ
ขอ late game ได้ไหมล่ะ late late game ได้ไหมล่ะ
เขาผิวจัด เลยอะ เขาผิวจัดเลยอ่ะเอ้ยเรียวมาว่ะเฮ้ย
แอดโอ้ยดึง
เฮ้ย
เกม
ไม่โดน
เจอเรียวมาว่ะเฮ้ย
late game ได้ไหมล่ะ
เฮ้ยผมเปิดอันตีให้พี่ผมเปิดอันตี ให้
late game ได้ไหมล่ะ
ได้เลยน้อง
late game ได้ไหมล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นอะไรก็ไม่อยากเล่นด้วยเนาะ
เฮ้ยวันนึงอีกตัวนึงให้พี่สวยนะสวยนะพี่ เฮ้ยเฮ้ยผมล้างได้พี่ผมล้างเฮ้ยมันล้างไม่ได้พี่ผมล้างไม่ได้เอาดึงมาแล้วพี่ดึงมาให้แล้วสวยนะพี่
เฮ้ยสยุสยุสยุ อื้อ
อย่ารวมกันดี แยกแยกกันหน่อย
คอมโบ
ทำไมอ่ะ
คอมโบไง
คนขี้ขาดไง
พี่คือพลังไงพี
คอม่โบไงคอมโบ
อยากหนึ่งหนึ่งกับนาตายาได้ไหมหนึ่งหนึ่งได้ไหมหนึ่งหนึ่งได้ปะเอาไอ้แก๊กไปไกลๆไอ้แก๊กหนึ่งหนึ่งกับแก๊กได้
ถ้าระยะตาย
ก็ไม่เหรอ
ไหมหนึ่งหนึ่งกับแก๊กได้ปะ
มาพี่พี่ก็มามาดิ
เออมาไอ้แก๊กหนึ่งหนึ่งกัน
อยู่ไหนอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Oh, motherfucker.
โอ้
พี่ตันดวงกันไปแล้วนะ
ด้วย
ไหนบอกหนึ่งดึกอ่ะ ขี้โกงว่ะโตไปไม่โกงดิ ทำไมเป็นคนโกหกอย่างนี้อ่ะ
น้องมันมีบอกหนึ่งหนึ่งหนูไม่ได้บอกด้วยนี่นะ
เหลี่ยมอ่ะเอาใหม่หนึ่งหนึ่งอย่าตีดักด้วยหยุดเลยหยุดความคิดเลยไอเมด
ไม่เกี่ยว
พี่เห็นได้ยังไงอ่ะพี่เห็นได้
ตอนนั้นอ่ะ
เห็นได้ไงพี่เกินไปแล้ว
ยังไงอ่ะ
ไม่เห็นหรอเมื่อกี้เดินเดินตัดบูไปลูกกระตาอยู่ที่บูเห็นหรือเปล่า
เออ
ลูกกระตามันไม่มีผลแล้วไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
ลูกกระตาตรงบูอ่ะหนู
นั่นแหละ
น้องวุ้นฟิล์มไปหนึ่งกับพี่ย่าแล้วสยูไม่แกล้งแล้ว
มาพี่
เจอกู
เฮ้ยสยุเขาเรียมเขา
ไม่หนึ่งหนึ่งที่ไหน
เจอก
เรียม
อ่ะไมู่ หนึ่งอ่ะ
เออไก่
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโดนระเบิดผมไปดีโป้งนี่แหละ
กาก จัด แปลงร่าง กันคลิป โอ้ยรำคาญเนาะไอ้ลุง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 
พี่ชนะหนูว่ามันแปลกๆเว้ยพี่
ใช่แปลกๆ
นะครับ
น่ากลัวตอนท้าย
ใช่ไหมคิดเหมือนกันเลย
ใช่หนูรู้สึกว่าพี่ย่าต้องมีอะไรแน่นอนเลยพี่
เหมือนกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่พี่มีอะไรพี่เลยบอกให้เราไปรวมกันที่อื่นก่อนขอฟาร์มก่อนเจอกันตอนสิบสองนาทีเฮ้ยอยู่ไหนหรออยากไปตามเขาไหมล่ะ
พี่ก็มา ไหนผมเอง พี่ดูผมนะพี่ดูผม
ดูอะไร เจออุลตร้าแมนปล่อยพลังรู้จักบ้า
เก็บไว้
อยู่ไหนหรอต้องอยู่แถบนี้แหละอยู่ไหน
น้องวุ้นฟิล์ม
นี่มันเยี่ยมาก
คนนึกว่ามันจะอยู่ได้นะอีกสักพักหนึ่งอ่ะเฮ้ยเขาออกเคลียร์แล้วพี่
ไหนนา นาตายาปากแซบแซบอยู่ไหนอ่ะต้นเกมอ่ะ
เขาออกเคลียร์ไปแล้วอ่ะเขาออกเคลียร์แล้วอ่ะ
เออน้องวุ้นฟิล์มนะเราเรารีบเกิดดีน้องวุ้นฟิล์ม
เอาล้างพี่เอาล้างก่อนเอาล้างก่อน
นี่
ใครจะมากันบ้านล่ะ
ดูดูงี้นะเอาเทนมานะเอาเกาะสะท้อนมา
มาดิ
มาพี่ตายุผมพร้อมแล้ว
ใช่ SAYU พร้อมเหมือนกันน้องคุณฟิล์ม
สยุพี่ว่าไม่รอด
พี่ก็พร้อมเหมือนกัน
พี่ว่าเราไม่เหลือ พี่ว่าเราไม่เหลือ
พี่ก็พร้อมเหมือนกัน พี่ก็พร้อมเหมือนกัน
อยากจะบอกว่ายังไม่ทันกด skill อะไรเลยตายห่าก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ย
น้องคุณฟิล์มต้องกดเลยเว้ยรอพี่ย่าไม่ได้ตัวสตันเลย
มันก็มัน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 กระตุกพี่มันกระตุกกดไม่ทัน
ตัวแต่ว่า
เอาพี่นายยังไม่
ทำไมเสียงท้อแท้อะเพื่อนทำไม
ไอ้เหี้ยไกลเกิน
ไม่ไกลปกติเดี๋ยวผมช่วยเคลียร์เลนล่างให้ครับ
เออ
ไกลก็เหี้ยและ
บูม
เอาเพิ่งพูดไปว่าอยากได้ skill สองแบบ
บูม
บอก ไหนพี่กดใหม่เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดพี่อย่ากดพี่อย่ากดพี่อย่า
ก่อนใหม่อะบูม
กดพี่อย่ากดพี่อย่ากด
ก่อนใหม่อะ เองพูดเองนะ
ทีมขอทอนไปน้องขายทุกอย่างแล้วซื้อขอทอนมาใช้ซะ
ไม่ไปไปโทษคำ ไปโทษคำของบุญฟิล์มอย่างเดียวเลยคุณได้ครับเขาจะออกกับสะท้อนแล้วนะดังนั้นเดี๋ยวผมเอา
เกลียด
dark ให้ครับ
ไอ้สัส
เดี๋ยวผมเคลียร์เลนบนให้
พี่ย่าโคตรแย่เลยพี่
เดี๋ยวผมเคลียร์เลนบนให้เขาจะออกกับสะท้อนแล้วไงก็อย่าอยู่เลยนะไม่ต้องอยู่ตังก็ไม่ต้องเอาไปออกด้วยตายซะก่อนอ่าให้โอกาสโอ้ยมันขายทุกอย่างออกกับสะท้อนจริงว่ะไอกิลเดอร์มาแล้วว่ะมันเป็นไรกูมีเคียวอ่ะกูมั่นใจด้วยมึงตายก่อนกูอ่ะ
กูก็มีเคียวเหมือนกัน
กูออกเกาะเกิดด้วยเอาดิ
กูก็ออกก่อนกันไอ้เหี้ยไปกับกูนี่แหละมึงอะ
มึงก็ไปกับกูนี่แหละ
พูดแน่
เออเอาเพื่อนมึงไปก่อนเลย
เฮ้ย พี่นะ
พี่ชนะเคลียร์คีย์ก่อน
เหลือมึงคนเดียวตอนเนี้ยมึงจะทำยังไงมึงลองพูดกับกูสิ
ไม่อะไร
พี่ชนะ
พูดออกมาดิว่าทรมาน
เออ
ไม่ทรมานหรอก
ไม่ทรมานไม่ทรมานครับ
มึงทรมานเลย
พี่บ้านแตก
ไหวตาหนึ่งโหไหวตาหนึ่งเลย
ไม่ทรมานเหรอ
เราหยิบยื้อ ผมจะหยิบเทนแล้วนะ
เจ้าเทนมาจริงเหรอ
จริง
ออกกระท้อนแต่ต้นเกมนี่กูหน้ามืดเลยนะ มา
แล้วก็มันยืนไม่ได้
ลองลองครับตานี้มันจบเร็วไปหน่อยเพราะผมตบตบไก่ไงทุกคน
ทาร่ามันทาร่ากับเทนไหนดีกว่า
ลองให้เขาก่อนสะท้อนมาแล้วกันว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่า แล้วอ่อยให้แบบตอนเริ่มกอเอ็มนะครับทำเป็นไก่ รอบนี้เวลสี่ผมจะไล่เคี่ยนเอาให้ร้องเลย
ไปครับพี่เล่นบนอ่ะไปเลยครับเขาเขายืดขึ้นบนครับพี่พี่ดันเลยครับพี่อย่าไปกลัวเขาเขาเวลนี้ครับไปเลย ไปอยู่ เอาเลยครับพี่เอาเลยครับพี่สวยครับพี่สวย ไป
เจอกู ขาดเวลอีกนิดนึงไอ้บุญไม่มีที่ยืนให้ในแมปหรอกนะน้องอุลตร้าแมนของจริงยังไม่ต้องกินกระทิงแดง
สวย พี่ตายุเอาก่อนเลยพี่พี่พี่ damage เยอะมาก
อะไรอะไรหรอ
เฮ้ยเขาเวล ไม่เรายังไม่ตายเราจะยังไม่ตาย
โอ้ย หวัดดีทุกคน
ไปนี่
ยังไม่ตาย
ไหนคนไหนบอกขอตามใหม่ ฮะ
เออตายแล้วตาย
<laughs> คนไหนมันกล้าท้า
พี่ยูสู้พี่ตายุ
เออ
พลาดพี่
นี่ตายเพราะอะไรอ่ะ
พี่หนึ่ง
อ๋อพี่ยา
ก็แทงจังหวะมาพี่ ก็ไม่เห็นอะไรแปลก
เดี๋ยวเอาดาร์กให้นะ
เฮ้ย
ๆดูก็ทำนี่พี่ให้ผมหาตังค์ก่อนได้ไหมล่ะเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าขอ
ไม่ปากดีก็ควรรับหรือป่ะ
ขอส
ทำไมิพี่ต้องมาให้ความเมตตาอ่ะคนปากดีอย่างเองอ่ะเหตุผลที่พี่ต้องไว้เองอ่ะ
บสองนาที ขอ ขอสิบสองนาที
ไม่ปากดีอย่างเองไม่ควรอยู่บนโลกไป
ก็
เอาแต่ไปตายสองคน
พาสซีฟ
น้องบุญฟิ
พาสซีฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้เลย
ไหนตัวที่บอกว่าจะจะเปิดก่อ ตัวที่บอกจะเปิดก่อ
เปิดก่อนก็ตายพี่เปิดก่อนแทนหนูไม่มันไม่เห็นตัว
ปัญหาคือ
ตังค์รีบแต่พี่เฮ้ย
ปัญหาคืออะไรตอนเนี้ยอะที่มือ
ไม่มีตังค์เลย
พี่ให้ผมมีตังค์ก่อน
โอเคโอเคไปฟาร์มดิ
A few moments later.
พี่สายุอ่ะถ้าให้พี่พูดก็เหมือนแบบว่างูเขียวกัดอ่ะ
งูเขียวมันไม่มีพีพี่
เกี่ยวกัน
กูคุณเอ็กซ์เนี่ย
ส่วนพี่คืองูอนาคอนดา
สะท้อนบ้างไหมพี่ผมถามแค่นั้นแหละ
อยู่ในวิถีเส้นตรงแสดโจร คิดถึงบุญฟิล์มปากดีจังเลยอะค่ะ
ห้านาทีพี่ผมบอกแล้วเขาบอกว่าห้านาที
พี่ก็ปล่อยไงห้านาทีก็ห้านาที เอาแค่เบสไฟก็เอามาอยู่แล้วมั้งนั่นอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูแต่คนอื่นเนาะ
พี่อายุครับพี่ช่วยผมด้วย
แต่โยช่วยด้วย
พี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาไม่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 ต้องมา
ไม่ต้องช่วยไปสวยก็แดกแจ๋วแกงกูดเกกูด
พี่เห็นเลือดหนูปะ
ไม่ได้ช่วยได้ไงมันไม่ไหวหรอกวัดอ่ะ
แรกแรกสวยฟับเดี๋ยวขอกินไก่
เข้ามาครับ
เค เอฟ ซี แป๊บนึงอ่ะ
Two thousand years later.
อืมเสร็จแล้วกินเสร็จแล้ว
หนีเร็ว
โอ้ยพี่อย่ามาหาผมนะผมน่าจะโดน
คุณเอ็กซ์ หนี อย่าไปยุ่งกับเขา
พี่ พี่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 
อย่าอยู่ในป่าพี่ถือว่าพี่ขอ
โอ้ยมานาหมดอ่ะมานาหมดอ่ะมานา
อุ้ยหมดเลย
อยากรอดชีวิตไหมนานา
มาเคลียร์ได้พี่
กูไม่อยากรอดว่ะ
อืมตายไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องถึงมือกูเหลือไก่ปากดีอ่ะไก่ปากดีไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมปล่อยให้เพื่อนรับภาระอย่างนั้นล่ะ
ผมมานาหมด พี่อยู่ไหนอ่ะพี่บอกผมได้ปะ
น่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอ็งอยู่ไหนอ่ะ เอ็งอยู่ไหนเอ็งบอกพี่ได้ปะ
นี่ไง ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็สะท้อนเขาไม่หมื่นสี่เลยกับไม่ตายพี่ไม่ตายได้ไง
อุ้ย เอาซะอยู่อยู่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยสุดยอด
ยังไม่ทันได้ออกหมอเลยอ่ะ
เอาอยู่บ่อเมื่อกี้
ไม่อ่ะอยู่ในตรงฐาน
ฐานไหน
ฐานเกิด
ฐานที่บ้านไงพี่หนูไม่ไหวอ่ะ
จำไว้ทีหลังอย่าปากดีอ่ะรุ่นใหญ่เข้าใจไหมบุญฟิล์มสุดท้ายแล้วเพื่อนเพื่อนต้องมารับกรรมที่เองปากดีเนี่ย
ผมทำอะไรไม่ได้เลยสะท้อนเลย
ล้างบางคลิป คาเมคาเมฮาเฮ้ย
เฮ้ย
คาเมโฮเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะยังแป๊บนึงสิกูยังออกของอยู่
ไม่อยากทรมานแล้วอ่ะ
อ๋อ ไอ้คาลิเบอร์ สวยครับพี่ตายุโอ้พี่
คาเมฮา มันจบแล้วเพื่อน
ยังไม่จบถ้ามึงไม่จบ
ไม่ยอม
มึงรอรังแกริ้วล้ออ่ะไอ้เหี้ยเกินไปนะ
เออ นี่พี่ทำอะไรไม่เกินไปแล้ว พี่ปล่อยพลังเลเซอร์เหรอ
สุดยอดอันติเมตที่รุนแรง
บีมปล่อยพี่ปล่อยบีมเหรอี
บ ม บีม
พี่อย่าเพิ่งปล่อยดิพี่อย่าเพิ่งปล่อยดิ พี่น่าตายวะเนี่ย ครับ
ให้กูกันคลิปก่อนดีเฮ้ย
ไม่อยากให้กันอ่ะทำไมอ่ะกูอยากให้มันจบแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ได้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 
โอ้โหเกินยาก
ว่า
โอ้โหไม่อีกตั้งนาน
อะไร
มาขอรัวๆเลยอันตีอ่ะยัดมาอยากรู้เหมือนกัน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จัด
อะไรที่มึงท้ามาเนี่ยกูไม่รับดีกว่า
อยากลองไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อน
ก็จะลองให้หน่อยเลย
อ่ะลองก็ได้อ่ะลองก็ได้อ่ะ
ได้
โอ้ยเหี้ย
อยากให้กูลองอยู่นั่นแหละ แรกคนนี้ปล่อยผมผมชอบคนนี้นี่กระสอบ
พี่
เกินไปไหมพี่อ่ะ
ทรายดีๆเลยคนเนี้ย โอ้ยติดพิษวิธีการรักษาพิษก็คือต้องสู้กับพิษ
<laughs>
ไม่เป็นไรมีเกาะเกิด
พี่
บาง
ใครจะเกิด
ปี ม ปัง
พี่
แป
ใครเกิดถ้าเกิดทันยังพอได้สู้
ง ไม่ต้องเกิดมาแล้วมันทรมานเพื่อน
พวกกูไม่ได้ทรมานเห็นไหม
ใช่ผมไม่ได้เป็นอะไรเลย
อย่างเลยคนดูบอกทรมานพี่จบได้แล้วสงสารพวกพี่ๆเขา
เท่าไหร่
น่ามึงอะขี้เกียจเนี่ยเอามา
ก็ครับคลิปนี้อุลตร้าแมนก็ชนะแบบขาดลอยนะครับพวกเราเอเลี่ยนที่มาบุกโลกก็ไม่สามารถที่จะสู้กับผมได้นะก็ถ้าใครอยากให้แบบ
พอแล้วพี่พอแล้ว มาครับผมขอใหม่ครับ
เล่นตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอุลตร้าแมนโนหนึ่ง บ๊ายบาย
ผมขอใหม่ครับพี่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องย่าตาลีบันทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาด กิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบัน